เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vios คันนี้นะคะ หลักๆเลยก็คือเปลี่ยนตู้แอร์ที่รั่วนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์นะคะ พร้อมกับตัวอะไหล่ที่หมดอายุการใช้งานนะคะ ตอนนี้ความเย็นก็พร้อมส่งงานลูกค้าค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ รถ Toyota Vios คันนี้ก็เลือกเติมน้ำยาแอร์เคน้ำยาแอร์มาตรฐานจากญี่ปุ่นนะคะ อุณหภูมิภายในรถได้อยู่ที่ เก้า องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเก้า องศานะคะ ค่าการทำงานต่างๆปกติค่าความร้อนไม่สูงไม่เกิน สองร้อยห้าสิบ หรือว่าเที่ยงวันนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนแผงแอร์ใหม่นะคะ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่ก็จะระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนไส้กรองไดเออร์นะคะ ตัวนี้เราก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ คันนี้นะคะก็จะมีถอดคอมแอร์ออกมาล้างทำความสะอาดเช็ครั่วไม่รั่วนะคะ ก็จัดการคว่ำถ่ายน้ำมันคอมเก่าออกนะคะ แต่ว่าพอคว่ำออกมานะคะ คันนี้ก็ไม่มีน้ำมันคอมนะคะ หรือว่ามีค่อนข้างน้อยเลยนะคะ แล้วก็จัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ ตัวน้ำมันคอมใหม่ก็เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนชุดคลัตช์ใหม่ให้นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ด้วยนะคะ เสียงการทำงานของคอมแอร์นะคะ ก็เงียบลงนะคะ หรือว่าดีขึ้นกว่าตอนก่อนซ่อมนะคะ ตอนนี้คอมทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ คอมทำงานค่ะ คอมทำงานนะคะ เสียงการทำงานก็เงียบเป็นปกตินะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ สายพานก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตัวสายพานนะคะ ก็เลือกใช้อะไหล่ของโตโยต้านะคะ เติมน้ำยาแอร์ให้เต็มระบบนะคะ ตรงตามสเปคนะคะ ฝาแก้วก็จะใส่แบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนตัว Expansion Valve ด้วยนะคะ ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ ปิดฝาเติมน้ำยาแอร์ให้เรียบร้อยนะคะ ทั้งสองฝานะคะ ตอนนี้นะคะ ช่างก็อบโอโซนภายในรถให้อยู่นะคะ ช่างก็จัดการประกอบกันชนให้เรียบร้อยนะคะ น้ำทิ้งแอร์หยดดีนะคะ ฉีดล้างทำความสะอาดแผงหน้าหม้อน้ำให้นะคะ เพื่อการระบายความร้อนที่ดีขึ้นค่ะ อุณหภูมิภายในรถก็อยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบสอง องศานะคะ ภายในรถนะคะ ก็จะมีเปลี่ยนตู้แอร์ที่รั่วนะคะ แล้วก็จะมีเปลี่ยนกรองแอร์ใหม่นะคะ ในส่วนของตัวเปลือก blower แล้วก็เปลือกตัวแอร์ก็จัดการติดฟองน้ำใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองหกหนึ่งสามสามสอง นะคะ หรือ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ก็ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมที่ประมาณสปีดสองนะคะ หน้าปัดนะคะ ก็จัดการประกอบให้เรียบร้อยนะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกตินะคะ ไฟฉุกเฉินก็ออกปกตินะคะ ไฟหรี่ก็ออกปกตินะคะ รถ Toyota Vios นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ แปด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบสอง องศานะคะ รถผ่านการใช้งานมาแล้ว สองหกหนึ่งสามสามสอง นะคะ หรือ สองแสนหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง กิโลเมตรนะคะ ตั้งค่าความเย็นสุดนะคะ เปิดพัดลมอยู่ที่สปีดสามนะคะ คอมทำงานนะคะ พัดลมทำงานค่ะ ตอนนี้นะคะ อุณหภูมิภายในรถอยู่ที่ เจ็ด องศานะคะ ส่วนอุณหภูมิภายนอกอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศานะคะ เดี๋ยวเราจะลองเร่งเครื่องดูนะคะ เร่งเครื่องค่ะ พัดลมสปีดสองทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ สปีดสองสั่งงานที่ประมาณ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ ตัดค่ะ คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ ตอนนี้คอมทำงานนะคะ คอมตัดค่ะ คอมทำงานนะคะ ตัวคอมแอร์ก็เริ่มมีเสียงดังแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เราปิดฝากระโปรงเร่งเครื่องนะคะ
โอ้หลังคาแม่ทุกอย่าง เติมที่สองอย่างเลย คือหนึ่งคือร่างไหน
ด้านค่าการทำงานก็ปกตินะคะ ค่าความร้อนไม่สูง คอมแอร์ตัดต่อปกตินะคะ พัดลมสปีดสองก็สั่งงานที่ สองร้อยยี่สิบห้า นะคะ
ล้างล้างแผงล้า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 ง ล้างแผงหน้าตั้งหน้าเลย
ร่างหมดเลย
คำว่าหมดเลยนี่คือล้าง
รถ Toyota Vios นะคะ เก็บรายละเอียดก่อนถอดซ่อมนะคะ ไฟหรี่ออกปกตินะคะ ไฟเลี้ยวซ้ายขวาออกปกติค่ะ ไฟฉุกเฉินก็ออกปกตินะคะ เดี๋ยวเราลอง test speed พัดลมดูค่ะ พัดลมออกครบทุก speed นะคะ เซตอะไหล่ใหม่ของรถ Toyota Vios นะคะ ก็จะมีตู้แอร์นะคะ แล้วก็ตัว Expansion Valve นะคะ ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ
ไปวัน
ในส่วนของตัวกรองแอร์นะคะ ก็เลือกใช้ Protect นะคะ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นะคะ
เดี๋ยวเปิดมาเมียยกมือคืนเลย
แล้วก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ ตัวชุดคลัตช์ก็เลือกใช้อะไหล่มาตรฐานของ Denso นะคะ
ตัวอ้ายอยู่อะแต่ว่าลุงเก็บหัวเก่านะ
ลูกยางโอลิงตามข้อต่อที่เราถอดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่นะคะ แล้วก็เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด นะคะ แล้วก็จะมีสายพานนะคะ ตัวสายพานก็เลือกใช้อะไหล่ของ Toyota นะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองไดเออร์นะคะ ตัวไส้กรองก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ สามหมื่น โลนะคะ เปลี่ยนแผงแอร์ใหม่นะคะ ก็จะช่วยในเรื่องการระบายความร้อนได้ดีขึ้นนะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่ของรถ Toyota Vios นะคะ ออกมาแล้วนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vios ความถ่ายน้ำมันคอมของรถ Toyota Vios นะคะ น้ำมันคอมออกมาค่อนข้างน้อยนะคะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวเราจะฉีดล้างทำความสะอาดให้นะคะ เช็ครั่วคอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ คอมแอร์ก็ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการเปลี่ยนชุดประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้ค่ะ คอมแอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ หลังจากที่เราล้างทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะ เช็ครั่วไม่รั่วไม่ซึมก็จัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่ให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะได้เติมน้ำมันคอมใหม่เพิ่มนะคะ ตัวน้ำมันคอมก็เลือกใช้ เอ็น ดี Oil แปด นะคะ
เบิ้มเดี๋ยวแหงเช็คอะ ฮะ
นี่ก็จะเป็นสภาพของแผงแอร์นะคะ จะเห็นว่าจะมีคราบน้ำมันอยู่นะคะ เปลือกตู้แอร์แล้วก็เปลือก blower ของรถ Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวเราจะได้ล้างทำความสะอาดให้นะคะ แล้วก็ตัวฟองน้ำเก่านะคะ ก็เริ่มยุ่ยนะคะ เริ่มหมดอายุการใช้งานนะคะ นี่นะคะ ล้างทำความสะอาดเปลือกตู้แอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ ก็ออกมาแล้วนะคะ ตู้แอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพของตู้แอร์นะคะ นี่ก็ตัวกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์ก็ค่อนข้างอุดตันนะคะ ดูดฝุ่นทำความสะอาดภายในรถให้นะคะ ของรถ Toyota Vios นะคะ ล้างระบบภายในสายน้ำยาแอร์นะคะ ของรถ Toyota Vios นะคะ เราก็ล้างระบบภายในสายน้ำยาแอร์ให้นะคะ ก็ล้างตั้งแต่เป็นสีแบบนี้นะคะ ออกเหลืองๆก็ล้างให้จนใสแบบนี้เลยนะคะ แผงหม้อน้ำของรถ Toyota Vios นะคะ เดี๋ยวเราจะได้จัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดให้นะคะ ฝุ่นค่อนข้างเยอะนะคะ นี่ก็จะเป็นสภาพตู้แอร์ของรถ Toyota Vios นะคะ เราไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันค่ะ นี่นะคะ สภาพตู้แอร์ก็จะ มีเมือกนะคะ เดี๋ยวเราจะได้เช็ครั่วตู้แอร์กันค่ะ ก็เจอตู้แอร์รั่วชัดเจนนะคะ เดี๋ยวจะได้จัดการเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ให้นะคะ พอช่างลองเข้าไปเช็คนะคะ พอเปิดแอร์ก็จะมีกลิ่นออกมานะคะ ตรงคอตู้ตรงนี้ก็จะมีจุดรั่วนะคะ ตู้แอร์ใหม่ของรถ Toyota Vios นะคะ ตัวตู้แอร์ใหม่เราก็ต้อง คิว ซี กันก่อนที่จะประกอบลงรถนะคะ ตู้แอร์ก็ไม่มีจุดรั่วจุดซึมนะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ รถ Toyota Vios นะคะ จัดการประกอบตู้แอร์ใหม่ให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวเปลือกนะคะ เปลือกตู้แอร์เปลือก blower นะคะ เราก็ล้างทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ พร้อมกับเปลี่ยนฟองน้ำใหม่ให้นะคะ ตรงจุดนี้เราก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ ตรงนี้ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ นี่ก็เปลี่ยนใหม่ให้นะคะ เนื่องจากตัวฟองน้ำเก่านะคะ หมดอายุการใช้งานนะคะ ยุยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะได้ให้ช่างจัดการนำตู้แอร์ขึ้นไปประกอบบนรถค่ะ
ไปออกตัวแรงเลยที่เหลือก็ได้สักแค่นึง
เซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Vios นะคะ หลักๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวตู้แอร์นะคะ ที่รั่วชัดเจนนะคะ แล้วก็จะมีตัว Expansion Valve นะคะ ตัวนี้ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุกๆ หกหมื่น โลนะคะ
ถ่ายอะไรก่อน
แล้วก็จะมีกรองแอร์นะคะ ตัวกรองแอร์ก็เริ่มอุดตันแล้วนะคะ แล้วก็จะมีชุดคลัตช์นะคะ สายพานนะคะ ตัวสายพานนะคะร่องก็เริ่มลึกนะคะ นี่นะคะ สายพานร่องก็เริ่มลึกนะคะ แล้วก็จะมีแผงแอร์นะคะ แล้วก็ตัวไส้กรองไดเออร์ที่อยู่ในกระบอกตรงนี้นะคะ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Toyota Vios นะคะ